สวัสดีครับ รายงานจาก สวัสดีครับรายงานจากบ้านสวนริมน้ำ คลอง 12 นะครับธัญบุรี เหลือ 200 วาสุดท้ายครับชิดติดคลองนี้เลยครับคลองกว้างมากครับคลอง 12 ครับดูน้ำเลยครับ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์จริงครับนี่ครับ ด้านหลังก็ยังมีที่งอกด้วยนะครับเหลือนี่ริมตลิ่งครับบริเวณที่ผมยืนก็น่าจะเป็นที่งอกนะครับเห็นมีหลักชลประทานอยู่ นี่ครับ 200 ตารางวาสุดท้ายนะครับ ชิดติดคลองเลยข้างหน้าเป็นถนนลาดยางถนนคอนกรีตในโครงการ นะครับมีไฟฟ้าผ่านแล้วถนนส่วนบุคคลนะครับใช้ได้นะครับที่จัดสรรเก่าเหลือ 200 ตารางวาสุดท้ายเราเคลียร์ริ่งเรามีกอไผ่ไว้ให้1กอนะครับเข้ามาจัดตัดทำกระต๊อบริมน้ำได้เลย นี่ครับ สวยจริงครับหายากนะครับแปลงเล็กอย่างนี้ หน้ากว้างถึง 30 เมตรเลยนะครับติดคลอง 30 เมตรเลยครับ คลอง 30 เมตรเลยติดถนนก็ 30 เมตรนะครับ นี่ครับสวยงามนะครับนี่ 200 ตารางวานี้เหลืออยู่นะครับ เป็นช่วงกอไผ่เลยนะครับ เสาไฟ จากเสาไฟนี้ถึงนี่ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งถึงเสาไฟนี้นะครับ ส่วนแปลงนี้ที่ลูกค้าทำสัญญาไปแล้ว 200 ตารางวา ติดคลองเหมือนกัน นี่ครับดูหลักชลประทาน นะครับที่เหลือนะครับหลังบ้านก็คือคลองเลย นี่ครับมีหลักชลประทานให้เห็นเลยที่งอก สวยงามนะครับถือว่าคุ้มมากแปลงนี้นี่ครับร่มรื่นเลย นี่ครับสวยงามครับ นี่ครับ นี่คือหลักชลประทาน นะครับแปลงนี้จองแล้วนะครับทำสัญญาไปแล้ว ติดตามผ่านที่บ้าน88ด่วนเลยนะครับ 12,000 บาทนี่ครับ สวยจริงๆครับโอ้โหสุดยอดมากครับ หายากนะครับแปลงเล็กชิดติดคลองธัญบุรีครับ เงียบสงบเป็นส่วนตัวจริงๆที่นี่ นะครับหาปลาก็ได้นะครับเมื่อวานเราได้ปลาสวายปลากดตัวนึง 6-7 กิโล 2-3 ตัวตรงนี้ ความสมบูรณ์ยังมีให้เห็นครับ ชิดติดคลองครับบ้านสวนริมน้ำคลอง 12 ธัญบุรี 200 ตารางวาสุดท้ายครับ ติดต่อผ่านที่มาน88ด่วนได้เลยครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ ใหญ่จริงๆครับ ยิ่งกว่าปลาบึกอีกครับนี่บ้านสวนริมน้ำคลอง 12โชคดีครับลุงพวงโชคดีลุงพวงช่วยจับน้องหน่อย นี่ครับเบลเลอร์เลยครับสมบูรณ์ครับเรียบบ้านสวน คลองริมน้ำคลอง 12ครับโอ้โหกี่โลเนี่ยนพวงยกดูดิ
6-7 โล
โอ้โห พวงยิ้มเลยงานนี้นะครับนี่แต่งงานใหม่กับน้านงได้เลยคืนนี้ แล้วดูที่ขนาดไหนเนี่ยโอ้โหตั้งแต่ไหนยาวกว่าน้าพวงตั้งแต่ลองปลายเท้านี่ตั้งแต่เท้าถึง โอ้โหเลยจุดนั้นมาเลย เกือบเม็ดเลยนะครับเนี่ยโอ้โห นี่ครับสมบูรณ์จริงๆสวัสดีครับ รายงานจาก สวัสดีครับรายงานจากบ้านสวนริมน้ำ คลอง 12นะครับธัญบุรี เหลือ200 วาสุดท้ายครับชิดติดคลองนี้เลยครับคลองกว้างมากครับคลอง 12ครับเนี่ยดูน้ำนี่ครับ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์จริงๆครับนี่ครับ นี่ด้านหลังก็ยังมีที่งอกด้วยนะครับเหลือนี่ริมตลิ่งครับบริเวณที่ผมยืนก็น่าจะเป็นที่งอกนะครับเห็นมีหลักชลประทานอยู่ นี่ครับ200 ตารางวาสุดท้ายนะครับ ชิดติดคลองเลยข้างหน้าเป็นถนนลาดยางถนนคอนกรีตในโครงการ นะครับมีไฟฟ้าผ่านแล้วถนนส่วนบุคคลนะครับใช้ได้นะครับ ที่จัดสรรเก่าเหลือ200 ตารางวาสุดท้ายเราเคลียร์ริ่งเรามีกอไผ่ไว้ให้1กอนะครับเข้ามาจัดตัดทำกระต๊อบริมน้ำได้เลย นี่ครับ สวยจริงครับ หายากนะครับ แปลงเล็กอย่างนี้ หน้ากว้างถึง 30 เมตรเลยนะครับ ติดคลอง 30 เมตรเลยครับ คลอง 30 เมตรเลย ติดถนนก็ 30 เมตรนะครับ นี่ครับสวยงามนะฮะนี่ 200 ตารางวานี้เหลืออยู่นะครับ เป็นช่วงกอไผ่เลยนะครับ เสาไฟ จากเสาไฟนี้ถึงนี่ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งถึงเสาไฟนี้นะครับ ส่วนแปลงนี้ที่ลูกค้าทำสัญญาไปแล้ว 200 ตารางวา ติดคลองเหมือนกัน นี่ครับดูหลักชลประทาน นะครับที่เหลือนะครับหลังบ้านก็คือคลองเลย นี่ครับมีหลักชลประทานให้เห็นเลยที่งอก สวยงามนะครับถือว่าคุ้มมากแปลงนี้นี่ครับร่มรื่นเลย โอ้โหสวยงามครับ นี่ครับ นี่คือหลักชลประทาน นะครับแปลงนี้จองแล้วนะครับทำสัญญาไปแล้ว ติดตามผ่านที่มาน88ด่วนเลยนะครับ 12,000 บาทนี่ครับ สวยจริงๆครับโอ้โหสุดยอดมากครับ หายากนะครับแปลงเล็กชิดติดคลองธัญบุรีครับ เงียบสงบเป็นส่วนตัวจริงๆที่นี่ นะครับหาปลาก็ได้นะครับเมื่อวานเราได้ปลาสวายปลากดตัวนึง 6-7 กิโล 2-3 ตัวตรงนี้ ความสมบูรณ์ยังมีให้เห็นครับ ชิดติดคลองครับบ้านสวนริมน้ำคลอง 12 ธัญบุรี 200 ตารางวาสุดท้ายครับ ติดต่อผ่านทีมงาน88ด่วนได้เลยครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ